ยัง นี่
มึงยังไม่นอนอีกเหรอไอ้ลำ
ฉันให้ขิงไปซื้อรองเท้ามาให้ พี่ลองใส่ดู คู่ใหม่
มันจะใส่ได้เหรอวะเบอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยลองดูก่อนนะ เดี๋ยว
อ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ย ใส่ได้พอดีเลยว่ะ มึงรู้เบอร์รองเท้ากูด้วยไว้ลำ
อ้าว ก็ฉันเป็นคนขี้สังเกตไม่ได้หัวขี้เลือนพี่ไง
ขอบใจมากนะน้องรัก มึงนี่ดีกับกูจริงๆเลยว่ะ เสียดายนะที่เราต้องจากกันแล้ว
พี่จะแยกตัวจริงๆหรอ
ก็กูมีงานต้องทำนี่
ถ้างานฉันไปด้วย
พามึงไปเดี๋ยวมึงจะเดือดร้อนเปล่า
ไม่รู้แหละ อย่างมากก็ไปตายเอาดาบหน้า ฉันไม่ทิ้งพี่หรอก
ขอบใจมากนะน้องรัก